หลวงปู่ดีใจแห้งนะได้เห็นวันละประมาณนี้ก็ดีใจ นะได้เห็นก็เป็นบุญตา นะได้ร่วมเจรจาก็เป็นบุญปากได้อุปถัมภ์ในอุปถากก็เป็นบุญใจนะครับอากิโนะอย่าเสียงดังอากิโนะ <laughs> อากิโนะโซโนโกเทสนี่ชาวต่างชาติได้นี่ลูกชาวต่างชาติเป็นจังซี่ครับผม หลวงปู่คุยกับฝรั่งอยู่ฟังเด้อว่าหลวงปู่คุยว่ายังไง โอ้ พี่วิลเลียมก็บอกว่าเขาอยากจะมาสร้างพระประธานช่วยหลวงปู่ตอนนี้ยังสร้างไม่เสร็จ นะ ตอนนี้ยังสร้างอยู่ที่กรุงเทพมหานครอยู่พระประธานองค์จริง นะครับซึ่งจะได้นำมาประดิษฐานในปีหน้าต้นปีหน้า นะก็อนุโมทนาบุญด้วยมีความตั้งใจจริง นะแล้วพวกเราเป็น ลูกหลานชาวไทยก็มีความตั้งใจอยากจะมาช่วยหลวงปู่สร้างเช่นเดียวกัน ให้ลูกหลานได้รวยสุขคนเด้อปู่เด้อ ผู้มาเมื่อนี้มีหนี้ขอให้เบิดหนี้สุขคนเด้อปู่เด้อ กลับบ้านไปขอให้ถึงเลขรางวัลที่หนึ่งสุขคนให้ได้30 ล้านสุขคนเด้อ ให้ผู้ถือไม้อยู่นี่ได้จัง60 ล้านในเด้อปู่เด้อ เสียเข้าประตูจะกวางเงินเก่า ครับ ก็อันไหนที่กระผมพูดผิดพลาดไปก็ต้องขอกราบประทานอภัยเด้อนะครับตั้งแต่ปากเปลี่ยนใจก็จะเลิกไปโลด นะครับ นะก็ ขอกราบประทานอภัยพี่น้องทุกท่านทุกคนวันนี้หลวงปู่ท่านเมตตา ท่านให้กำลังใจฝรั่งคนนี้มาช่วยหลวงปู่สร้างวัดอีกหลายนานหลายเดือนแล้วนะ ไม่ใช่เฉพาะพระศิวลีองค์เดียวนะแก เยอะแล้วที่เอามาสร้างแล้ววันพระทุกวันพระแกจะโอนปัจจัยมาให้แม่ค้าในตลาด นำน้ำปานะมาถวายพระสงฆ์พร้อมกับคณะแม่ชีคณะญาติโยมทั้งหมดเลยสาธุดังๆเอาบุญกับแกด้วยครับ นะนี่เป็นบุญใหญ่นะครับนะฝรั่งคนนี้ไม่ธรรมดาเขาโอนปัจจัยมาให้แม่ค้าเลยนะเขาไม่ได้โอนมาเข้าวัดนะเขาโอนมาให้แม่ค้านะครับแม่ค้าก็จะนำน้ำปานะมาถวายพระสงฆ์แล้วก็คณะญาติโยมที่มาสวดมนต์ทุกวันพระด้วยนะเป็นเวลาก็น่าจะปีกว่ามาแล้ว นี่ถือว่าแกมีความตั้งใจจริงหลวงปู่ก็เมตตานะ ซาบซึ้งน้ำใจที่ฝรั่งคนหนึ่งที่แกบอกว่าแกน่าจะไปเกิดผิดที่นั่นแหละจริงๆแกน่าจะเป็นคนไทยนี่แหละแกน่าจะเกิดใน ภพภูมิของชาวไทยนี่แหละแต่แกว่าแกไปเกิดที่ฮอลแลนด์แต่ไม่เป็นไร นะแกมาแล้วแกศรัทธาพระสงฆ์และศรัทธาหลวงปู่มากแกชวนเพื่อนมาอีกเยอะเลยแกบอกนะ แกบอกว่ามาแล้วเจอประสบการณ์เยอะแยะมากมาย นะครับแล้วก็ดีใจด้วยเด้อพี่วิลเลียมเด้ออนุโมทนาบุญด้วยกับคุณเอคุณวิลเลียมนะครับเนาะ เอาอนุโมทนาบุญด้วยนะครับที่เราได้มาร่วมบุญกัน ใครอยากจะเจอประสบการณ์อะไรเหมือนพี่เอพี่วิลเลียมก็ไปถามแกดูเด้อนะแกไปขอพรที่เนินสาวเอ ตรงที่สร้างเจดีย์แล้วจะเจออะไรแก